Hello，大家好，欢迎大家来到第三季的跟杨老师学中文播客，我是杨丽群。这季的中文课是专门为初级和中级学习汉语的听众朋友们设计的。初级课程是每周六更新一次，而中级课程是每周日更新一次。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เรียนจีนกับหยางเหล่าซือพอดแคสต์ซีซั่นสามแล้วค่ะ ดิฉันหยางลี่ฉินมาพบกับทุกท่านเช่นเคยนะคะ บทเรียนภาษาจีนของซีซั่นนี้ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเพื่อนผู้ฟังทุกท่านที่เรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางค่ะ โดยทุกๆวันเสาร์นะคะ จะเป็นบทเรียนสำหรับผู้เรียนระดับต้น และทุกๆวันอาทิตย์จะเป็นบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับกลางค่ะบทเรียนในวันอาทิตย์นะคะ เป็นระดับกลางค่ะ คำศัพท์ในวันนี้คือคำว่าเจีย แปลว่าบ้านหรือว่าครอบครัวค่ะ เจีย บ้านหรือครอบครัว พินอินเขียนว่า J I A นะคะ J คือพยัญชนะ สระผสมก็คือ I กับ A นะคะ เป็นเสียง E กับ R ผสมกันค่ะ E R นะคะ ออกเสียงว่า E R G E R เจีย เสียงที่หนึ่งนะคะ วรรณยุกต์จะวางไว้เหนือสระ A ค่ะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์เพิ่มเติมที่มีคำว่าเจียพร้อมตัวอย่างประโยคกันค่ะ คำแรกก็คือคำว่าเจียนะคะ แปลว่าบ้านหรือว่าครอบครัวค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ这是我的家นี่คือบ้านของฉัน这是我的家นี่คือบ้านของฉันค่ะ ไปดูคำที่สองที่มีคำว่าเจียค่ะ家庭หมายถึงครอบครัวนะคะ家庭ไปดูตัวอย่างประโยคนะคะ她在单亲家庭长大的她在单亲家庭长大的单亲ก็หมายถึงเดี่ยวนะคะ ก็คือเป็นครอบครัวที่มีพ่อหรือว่ามีแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นเองค่ะ她在单亲家庭长大的เธอเติบโตในครอบครัวพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ต่อกันที่คำที่สามนะคะเจียหลี่เหยินหรือว่าเจียเหยินสั้นๆนะคะ หมายถึงสมาชิกครอบครัวค่ะ เจียหลี่เหยิน เจียเหยิน สมาชิกครอบครัว ไปดูตัวอย่างประโยคนะคะ你家人会同意你的决定吗？你家人会同意你的决定吗？คนในครอบครัวคุณจะเห็นด้วยกับการตัดสินใจของคุณไหม ไปดูคำที่สี่กันต่อนะคะชิงเจียชิงเจียคำนี้ออกเสียงชิงนะคะ ตัวอักษรนี้อ่านได้ทั้งชินและก็ชิงนะคะ ในที่นี้นะคะชิงเจียหมายถึงคนในครอบครัวที่มาจากการแต่งงานด้วยกันนะคะนะคะเป็นเป็นญาติที่ได้จากการเป็นญาติกันเนื่องจากว่าเราแต่งงานกันนะคะเขาเรียกว่าชิงเจีย ไปดูตัวอย่างประโยคนะคะ จะได้เข้าใจเยอะขึ้นค่ะ他的亲家母把她当作亲女儿对待的。他的亲家母把她当作亲女儿对待的。亲家母ก็หมายถึงแม่ของสามีนั่นเองนะคะทาตัวที่นี้เป็นทาผู้หญิงค่ะ เพราะฉะนั้นชิงเจียหมู่ก็คือแม่แม่ของสามีค่ะ แต่ถ้าเป็นทาผู้ชายนะคะชิงเจียหมู่ก็จะหมายถึงแม่ยายก็ได้นะคะชิงเจียหมู่ก็คือแม่ที่ได้รับที่มาจากการแต่งงานนั่นเองนะคะ他的亲家母把她当作亲女儿对待的แม่สามีนะคะ ปฏิบัติต่อเธอเหมือนกับลูกสาวของตัวเองเลยค่ะ ไปดูคำต่อไปนะคะจวนเจียจวนเจียมีคำว่าเจียอีกแล้วค่ะ แต่จวนเจียในที่นี้ไม่เกี่ยวกับบ้านหรือว่าครอบครัวเลยนะคะจวนเจียตัวนี้หมายถึงผู้เชี่ยวชาญค่ะ ดูตัวอย่างประโยคนะคะ我们应该请专家来帮忙。我们应该请专家来帮忙。พวกเราควรจะเชิญผู้เชี่ยวชาญมาช่วย ดูคำสุดท้ายของวันนี้นะคะคำว่ากัวเจีย กัวเจียก็ไม่ได้เกี่ยวกับบ้านหรือว่าครอบครัวนะคะ กัวเจียหมายถึงประเทศค่ะ ดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ泰国属于东南亚的国家。泰国属于东南亚的国家。ประเทศไทยจัดอยู่ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ จบแล้วนะคะ บทเรียนวันนี้เป็นบทเรียนแรกสำหรับผู้เรียนในระดับกลาง ในเรียนจีนกับหยางเหล่าซือซีซั่นสามนี้ค่ะ ทีนี้มาทบทวนบทเรียนวันนี้พร้อมฝึกอ่านคำศัพท์และประโยคตามเหล่าซือนะคะ เจีย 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 บ้านหรือว่าครอบครัว这是我的家。这是我的家。คำที่สองนะคะ家庭家庭家庭หมายถึงครอบครัวค่ะ他在单亲家庭长大的。他在单亲家庭长大的。
คำที่สามนะคะ家里人家里人家里人หรือว่า家人家人家人ทั้งสองคำนี้นะคะหมายถึงสมาชิกครอบครัวค่ะ ตัวอย่างนะคะ你家人会同意你的决定吗？你家人会同意你的决定吗？ดูคำที่สี่ต่อค่ะชิ่งจาชิ่งจาชิ่งจาคนในครอบครัวค่ะเจียตัวนี้จะออกเสียงเบาก็ได้นะคะชิ่งเจียชิ่งเจียคนในครอบครัวจากการแต่งงานค่ะชิ่งเจียตัวอย่างค่ะ他的亲家母把她当作亲女儿对待的。他的亲家母把她当作亲女儿对待的。คำที่ห้านะคะ专家专家专家ผู้เชี่ยวชาญค่ะ我们应该请专家来帮忙。我们应该请专家来帮忙。และคำสุดท้ายค่ะ国家国家国家หมายถึงประเทศค่ะ泰国属于东南亚的国家。泰国属于东南亚的国家。ก่อนจากกันนะคะมาท่องสโลแกนของรายการเรียนจีนกับหยางเหล่าซือกันค่ะ我学习我聪明我快乐เย้ฉันเรียนฉันฉลาดฉันมีความสุขเย้好了，今天的播客就到这了，感谢大家收听，下次再见。ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ